ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออมคนล่าฝันนะครับ <laughs> เปลี่ยนชื่ออีกแล้วนะ เพราะว่า ชื่อ ช่องออมสายซิ่งชื่อชื่อเก่านะครับ เพราะว่าคนใช้เยอะนะ <laughs> ไม่ใช่คนใช้เยอะนะครับ คือมีชื่อซ้ำ ผมเยอะนะครับ ก็เลย ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อเป็นออมคนล่าฝันนะครับผม ก็ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ การเปลี่ยนชื่อ นะครับ ก็ขออนุญาตใช้คำว่าคนล่าฝันนะครับ คือคิดไม่ออกจริงๆ เพราะว่าชื่อซ้ำนะครับผม สำหรับ ชื่อเก่าเนาะออมสายซิ่งครับ ก็ขออนุญาตใช้นะครับผม <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พามาดูเอ่อ ท่อออกหน้านะครับสำหรับ แปดห้านะครับ ผมจะหันให้ดูนะครับ นี่นะ <laughs> นี่นะครับผม กล้องไม่โฟกัสนะ นี่ครับผม เป็นท่อออกหน้านะครับ ท่อออกหน้านะครับ ตัวนี้ทำเองนะครับ เป็นท่อลงพื้นของแปดห้าแหละ แต่ผมเสริม เอ่อ ตัวสีน้ำเงินนี่มานะครับโอ้ไม่โฟกัสอีกแล้วนะ นะครับผมประมาณนี้นะ เสริมแค่นี้ครับผม แล้วก็ ตัวท่อลงพื้นตัวนี้ปรับได้นะครับ เห็นกันหรือเปล่า ไม่โฟกัสอีกนะกล้องผมนี่ <laughs> นะครับ ทรงก็ได้อยู่นะ นี่ครับผมทรงประมาณนี้นะครับผม ผมก็เพิ่งทำครั้งแรกนะครับผมสำหรับท่อออกหน้านะครับ <laughs> เคยทำแต่ท่อลงพื้นตรงตรงนี้นะครับผมยังไม่เคยทำออกข้างหลังนะครับ ยังไม่เคยทำนะครับ ก็แค่มารีวิวท่อนะครับ โครงสร้างก็ใช้ ตัว สี่เหลี่ยมบล็อกอันเดียวนะครับ แล้วก็ต่อ สองขีดนะครับ นี่นะครับผม สีส้มกับ สีฟ้าทุกคนอาจมาสีไม่เหมือนสีสีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผม ก็ไม่โฟกัส <laughs> ไม่เป็นไรครับผมขอโทษขออภัยนะครับ ตัวนี้เป็นแปดห้านะครับแปดห้า ยังไม่ทำอะไรนะนะครับ เราก็หักตัวท่อออกมาทางซ้ายนะครับ ขึ้นบนเลยนะครับนี่นะ เราเราดูมุมมองข้างหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับผมนี่นะ ทำง่ายๆนะครับ <laughs> ก็ คลิปนี้อาจจะสั้น นิดๆนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนะครับ นะครับ อ๋อไม่ไม่ติด <laughs> ไม่ติด ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าผมไฟอยู่แล้ว ผมว่าสำหรับผมผมความก็ ทรงแรกนะครับผม ครั้งแรกนะครับผมที่ผมทำท่อออกหน้านี่ ปกติผมจะทำท่อเดิมนะครับ แล้วก็หม้อก๋วยเตี๋ยวท่อแล้วก็ท่อลงพื้น แล้วก็กองแห้ง แล้วก็ท่ออ่าท่อแข็งนะครับ แค่นั้นนะครับผม แค่นี้เนี่ยนะครับ เมียผมหม้อก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะ <laughs> ก็ คลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับผม ขอคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ